สวัสดีค่ะมิวค่ะ
มุกค่ะ
วันนี้จะมารีวิวเลยค่ะน้องมุก
ที่ตกปลาค่ะ
นี่นะคะ มันเป็นสองชั้นค่ะ
นี่กันเลย
ข้างบนจะเป็นตัวเล็ก ข้างล่างเป็นตัวใหญ่เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
น่าเล่นมากเลยค่ะโอ้ยเก็บตรงนี้
น่าเล่นมาก แกะตรงไหนคะเอาแกะทางโน้นนะคะ
นี่
เอ้ยทางนี้ดีกว่าไหม พี่ช่วยปึ๊บเอาคือ
เออ
เอาเนวมาเลย
Happy birthday to you
เพราะมันเหมือนอะไรเค้ก
Happy birthday to you อ่ะ
จะมีและอันนี้เราจะใส่ถุงไว้ให้นะคะ
เฮ้ยไม่มีเสียงอะไร
ว้าวคันเบ็ด
โอ้ ดีจังเลยค่ะ
น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์การเล่นเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจัดตาให้เรียบร้อยกัน
ก็จะมีเป็นเบ็ดตกปลาเนี่ยค่ะ มีสีอันมีหลายสีมาก
โอ้ย
น่าเล่นมากมากนะคะแล้วก็จะเป็นตัวปลาค่ะ
วันนี้เป็นตา
มีตัวเล็กกับตัวใหญ่แล้วก็จะมีเป็นที่ฐานนะคะ
นี่ เนี่ยมันจะเปิด
ก็จะมีตัวใหญ่กับตัวเล็ก
หมุนด้วย
นี่นะคะ
ยังไงเค้กเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาจัดกันเลยค่ะ จัดกันเลยเราจะจัดปลาก่อนนะคะ
ได้เวลาจัดแล้ว ใครเสร็จก่อนนั้นแพ้
ใครเสร็จก่อน นี่เสร็จก่อนคนนั้นแพ้ได้เหรอคะน้องมุก
ใช่ค่ะ พี่หมิวหนูหนูน้องมุกอยากหลับแล้วนะ ถ้าพี่หมิวเปิดแต่น้องพี่หมิวจะเสร็จ
นี่นะคะ นี่จะ
น้องมุกจะเสร็จแล้วนะ
พี่มีตัวเล็กด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยตัวเล็ก
เสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวสิ
ไม่รอแล้วนะทีเดียวเลย
อาจัดจัดที่คันตกปลาด้วยค่ะ จัดคัน เบ็ดตกปลาด้วย
อันนี้ของ ร้อยเมตร
ตัวเล็กมากเลยอ่ะปลาน้อย
ตัวเล็ก ตาสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรเลย ยี่สิบจ้ายี่สิบปลาวานจ้า
ลูกค้าอยากจะให้แม่เหมียวนะคะ จับเวลากันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ตกตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้นะคะสำหรับน้องมุก พี่หมิวก็ด้วย พี่ตกตัวเล็กดีกว่านะคะ
แล้วได้ตัวใหญ่แสดงว่าน้องมุกจะชนะ
น้องมุกสู้ๆนะคะน้องมุก เออมันไม่อ้าปากค่ะตัวนี้พี่ว่า
โอ้ย น้องข้าชายไม่ตกตัวใหญ่แพ้นะ
มันเหมือนกันหมดเลยค่ะ อ้าวน้องมุกว่าพี่เหรอคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูค่ะน้องมุก
ไม่ใช่อะค่ะน้องมุกเราได้ว่าค่ะพี่หมิวตัวตัวเล็กได้ค่ะไม่เป็นไรน้องมุกขอร้องค่ะ
ค่ะ
แต่น้องมุกว่าน้องมุกได้สี่ตัวแล้วนะคะ
ตัวใหญ่พี่ไม่ได้สักตัวเลยค่ะเนี่ย อ้าว
แต่มันไม่ยอมขึ้นอ่ะ
เจ็บ แม่คะหนึ่งตัวเล็กหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งคะแนนใช่ไหมคะ เอาไม่รู้พี่รู้ไหมเหรอคะ
ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ
ค่ะ อุ้ย พี่เหมียวยังไม่ได้สักตัวเลยอะ จากที่
ห้า
โอ้
สี่
โอ้
สาม
โอ้
สอง
โอ้โอ้
หนึ่ง
โอ้
ศูนย์
โอ้
หมดเวลาแล้วค่ะ
เห็นค่ะ
หายเยอะค่ะ
ตัวเล็กมากค่ะ มาเริ่มนับกันเลยนะคะ อันนี้ตัวที่หนึ่งค่ะของพี่หมิวนะคะ ตัวที่สองค่ะของพี่หมิวค่ะ ตัวที่สามค่ะ ตัวที่สี่นะคะ ตัวที่ห้าค่ะ แล้วก็ตัวที่หกนะคะ พี่หมิวมีหกตัวค่ะ เดี๋ยวเราไปนับของน้องมุกกันเลยค่ะ
อันนี้อันที่หนึ่งนะคะ อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สาม อันนี้อันที่สี่ อันนี้อันที่ห้า อันนี้อันที่หก อันนี้อันที่เจ็ด
น้องมุกชนะค่ะ น้องมุกได้เจ็ดอัน เก่งมาก เก่งมากเลยค่ะน้องมุก สรุปนะคะ น้องมุกชนะค่ะ วันนี้พี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็มารีวิวตกปลากันเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมติดตามพี่หมิว
น้องมุกได้ที่ยูทูบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีสวัสดีค่ะ บ๊ายบา ย รักทุกคนค่ะ